สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของนกฟินิกซ์ในเรื่อง Fantastic Beasts จักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์ ว่านกฟินิกซ์เนี่ยมีที่มาที่ไปในตำนานอย่างไรบ้างนะครับนกฟินิกซ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ประจำตัวของดัมเบิลดอร์ที่มีความสำคัญนะสำคัญมากเลยแหละนะฮะโดยเฉพาะแฮร์รี่ภาค 2 ห้องแห่งความลับนะครับเพื่อนๆคงเคยได้ยินเรื่องราวนกฟินิกซ์มาบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Final Fantasy บ้างนะฮะโดยเฉพาะภาค 7 นะฮะที่ชุบชีวิตได้แล้วไอเทมวิเศษก็คือหางนกฟินิกซ์เนี่ยสามารถชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้วได้นะครับความเชื่อนกฟินิกซ์เนี่ยก็มีหลายอารยธรรมอ่ะใช่ไหมคนจีนเนี่ยจะเรียกนกฟินิกซ์ว่านกเฟิงหวงนะฮะมาโก้ฟินิกซ์ในวันพีซคนไทยนิยมเรียกนกฟินิกซ์ว่าหงส์นั่นเองครับในฝั่งจีนเนี่ยบอกว่าเฟิงหวงเนี่ยก็มีทั้งตัวผู้ตัวเมียแต่ว่าฝั่งตะวันตกบอกว่านกฟินิกซ์เนี่ยมีตัวเดียวเท่านั้นนะฮะไม่มีการสืบลูกหลานแรงบันดาลใจของนกฟินิกซ์เนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากพวกนกยูงอะไรพวกนี้แหละฮะทั้งนี้นกฟินิกซ์มาจากชาติไหนเนี่ยไม่อาจจะทราบได้นะฮะสันนิษฐานว่าอียิปต์เนี่ยเป็นชาติเก่าแก่ที่สุดที่ค้นพบนกฟินิกซ์นะฮะความเชื่ออียิปต์โบราณในคัมภีร์มรณะหรือว่า The Book of Death เนี่ยเขาเชื่อว่ามันจะมีนกอมตะตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่านกเบนนูครับนกเบนนูเนี่ยมีรูปร่างเหมือนนกกระสาแล้วก็ไม่ได้สวยงามเหมือนฟีนิกซ์ในกรีกนะครับจะมีจะงอยปากยาวแล้วก็มีงอนสองเส้นเขาเล่าว่าในตอนกำเนิดโลกเนี่ยนกเบนนูเนี่ยไปเกาะที่ก้อนหินเบนเบนแล้วไอ้ก้อนหินเบนเบนเนี่ยมันอยู่เหนือท้องน้ำคือต้องเข้าใจก่อนว่าอียิปต์โบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าตอนที่จักรวาลยังว่างเปล่าเนี่ยเป็นท้องน้ำหมดเลยไม่มีอะไรเลยนะฮะมีก้อนหินเบนเบนเนี่ยผุดขึ้นมาคือมาจากไหนก็ไม่รู้แหละและไอ้นกเบนนูเนี่ยก็บินไปเกาะที่หินเบนเบนเมื่อนกเบนนูร้องขึ้นเนี่ยเท่ากับว่าเวลาก็เลยเริ่มเดินนะฮะหรือบางทีก็บอกว่านกเบนนูเนี่ยเกิดจากหัวใจของเทพโอซิริสหรือว่าเกิดจากไฟศักดิ์สิทธิ์ในเขตวิหารเทพราในเมืองเฮลิโอโปลิสเพราะฉะนั้นนกเบนนูก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณสุริยเทพราไปด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ยนกเบนนูก็เป็นอมตะสามารถเกิดใหม่และคืนชีพได้ด้วยอันนี้ก็เลยชัดเจนครับว่านกเบนนูนี่แหละต้นแบบนกฟินิกซ์ในอารยธรรมกรีกนะครับแต่ว่านกฟินิกซ์ในกรีกเนี่ยรูปร่างเหมือนนกเอ็นทรีซะมากกว่าสีขนของนกฟินิกซ์ก็จะมีทั้งสีส้มสีแดงสีทองแดงเข้มหรือว่าแดงอมม่วงบ้างนะครับมีหลายเฉดแล้วแต่จินตนาการจะวาดกันไปแล้วมันจะผลัดขนหลายครั้งเหมือนกับนกยูงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนกฟินิกซ์ก็เลยมีขนหลายสีไงตามตำนานของเทพเจ้ากรีกเนี่ยเขาบอกว่านกฟินิกซ์อาศัยอยู่แถวทะเลอาระเบียนเป็นแหล่งน้ำที่อากาศเย็นมากตอนรุ่งเช้าเนี่ยมันก็จะร้องเสียงอันไพเราะนะฮะเหมือนกำลังสรรเสริญสุริยเทพอยู่ไม่มีปรากฏว่านกฟินิกซ์เนี่ยล่าสัตว์อื่นเป็นอาหารนะฮะกินแต่สายลมน้ำค้างแล้วก็หมอกยามเช้าเท่านั้นนะฮะเขาเชื่อกันว่านกฟินิกซ์เนี่ยเป็นสัตว์ของเทพอพอลโลคือนกฟินิกซ์จะมีเสียงที่ไพเราะมากถึงขั้นที่ว่าเทพอพอลโลเนี่ยต้องหยุดราชรถเพื่อฟังเสียงอันอ่อนหวานจากมันทุกครั้งเขาบอกว่าอพอลโลเนี่ยเลี้ยงนกตัวนึงเอาไว้แล้วนกตัวนี้เนี่ยร้องเพลงเพราะมากอพอลโลเนี่ยให้พรฟินิกซ์ว่าจงเป็นอมตะไม่มีวันตายเนื่องจากว่าเสียงของเจ้าเนี่ยไพเราะยิ่งนักเสียงร้องของฟินิกซ์ทำให้หายซึมเศร้าได้ด้วยมีกำลังใจในชีวิตและทำให้พร้อมเผชิญหน้าอุปสรรคนะฮะส่งเสริมความกล้ากับคนที่มีจิตใจดี แต่ถ้าใครที่มีจิตชั่วร้ายเนี่ยเสียงนกฟินิกซ์ก็จะกลายเป็นเสียงที่น่ากลัวแทนคือสำหรับคนดีก็เป็นเสียงที่ไพเราะสำหรับคนชั่วก็จะแบบน่ากลัวนะฮะน้ำตาของนกฟินิกซ์มีพลังในการรักษาบาดแผลได้ด้วยแล้วก็สามารถบรรเทาพิษจากงูแล้วมันยากมากนะที่นกฟินิกซ์จะหลั่งน้ำตาเพราะว่านกฟินิกซ์จะเป็นผู้เลือกเองว่าคนไหนสมควรมีชีวิตอยู่ต่อไปนะฮะยกตัวอย่างเช่นแฮร์รี่พอตเตอร์ในภาคห้องแห่งความลับที่ฟอกนกฟินิกซ์ของดัมเบิลดอร์ฟอกได้หลั่งน้ำตารักษาบาดแผลล้างพิษของบาซิลิสให้ทำให้แฮร์รี่เนี่ยรอดตายมาได้นะครับแล้วในทุก500ปีเมื่อนกฟินิกซ์แก่ชราแล้วมันก็จะบินกลับไปที่รังแถบทะเลอาระเบียนแล้วมันก็จะเก็บพวกดอกไม้มาเป็นเครื่องบูชาเทพเจ้าอพอลโลแล้วก็ทำแท่นบูชาแด่เหล่าเทพโอลิมปัสจากนั้นเนี่ยมันก็จะร้องเพลงสวดมนต์นะฮะเมื่อคำขอไปถึงสวรรค์แล้วก็จะมีสายฟ้าฟาดลงมาที่รังนกฟินิกซ์แล้วสายฟ้าก็ทำให้เกิดไฟลุกเพื่อเผาฟินิกซ์ให้มอดไหม้เป็นขี้เถ้าพอไฟไหม้หมดแล้วข้างในก็จะมีไข่สีทองส่องสว่างเมื่อฟักออกมาเนี่ยก็จะกลายเป็นลูกนกฟินิกซ์นะฮะซึ่งมันก็คือตัวเดิมที่กลับชาติมาเกิดใหม่นั่นแหละและนกฟินิกซ์ตัวใหม่เนี่ยจะจำชาติก่อนไม่ได้ด้วยนะฮะจากนั้นนกฟินิกซ์ตัวใหม่ก็จะบินไปสู่เฮลิโอโปลิสเอาซากขี้เถ้าตัวเองมาห่อในยางไม้เมอร์แล้วก็ทำมัมมี่ไปวางที่แท่นบูชาสุริยเทพมันก็จะบินกลับรังอย่างนี้ของมันเป็นวัฏจักรเช่นนี้เรื่อยไปนะฮะทุกๆ500ปีส่วนนกฟินิกซ์ของจีนเนี่ยเขาเรียกว่านกเฟิ่งหวงนะฮะนกเฟิ่งหวงถือว่าเป็นพญาวิหกที่ปกครองเหล่านกทั้งปวงเป็นสัญลักษณ์ของความงามความซื่อสัตย์ความสุขแล้วก็ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ด้วยครับเมื่อเริ่มศักราชใหม่ของจีนเชื่อกันว่าถ้าหากได้เห็นหงส์ฟ้าบินผ่านแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตมงคลที่ดีความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความโชคดีถ้าเกิดไม่เห็นนกฟินิกซ์อีกแล้วแปลว่าความยากลำบากของบ้านเมืองกำลังมาเยือนนะฮะเดิมทีแล้วคำว่าเฟิงคือนกตัวผู้หวงคือนกตัวเมียทำให้นกเฟิงหวงเป็นสัญลักษณ์ของการแต่งงานชีวิตคู่รักนิรันดร์แล้วมักจะอยู่ในชุดแต่งงานของจีนนะฮะนอกจากนี้หงฟ้าก็อยู่ในชุดของฮองเฮาส่วนชุดฮ่องเต้เป็นมังกรครับแล้วก็เป็นมังกร5เล็บด้วยนะจีนก็ถือว่าหงเนี่ยคือฮองเฮามังกรคือฮ่องเต้นั่นเองครับก็จะเห็นนิยายนะพวกหงเหนือมังกรอะไรเงี้ยประมาณว่าผู้หญิงเหนือฮ่องเต้ในหนังสือสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ในเรื่อง Harry Potter เนี่ยข้อมูลเขาก็อิงมาจากตำนานกรีกนี่แหละครับกระทรวงเวทมนต์ก็จัดระดับมันไว้ที่ X 4 ตัวเพราะว่านกฟีนิกซ์เนี่ยไม่ได้ดุร้ายนะครับแต่เลี้ยงมันให้เชื่องเนี่ยเลี้ยงยากมากเขาก็เลยจัดให้มันเป็นระดับ4นะฮะลักษณะของนกฟีนิกซ์ในเรื่อง Harry Potter จะมีสีแดงมีความสง่างามมีลักษณะเหมือนหงส์มีจะงอยปากกรงเล็บสีทองชอบทำรังบนยอดเขาถิ่นกำเนิดของนกฟีนิกซ์ก็คืออียิปต์อินเดียจีนในจักรวาลแฮร์รี่นะครับนกฟีนิกซ์สามารถคืนชีพได้เมื่อสิ้นอายุขัยสามารถฟื้นคืนจากกองขี้เถ้าเป็นนกตัวใหม่ได้มีนิสัยอ่อนโยนไม่ฆ่าสัตว์อื่นกินแต่เพียงสมุนไพรเป็นอาหารเท่านั้นสามารถหายตัวและปรากฏใหม่ได้ตามใจนึกเพลงของนกฟีนิกซ์เสมือนมีเวทมนต์สามารถกระตุ้นความกล้าหาญของจิตใจที่บริสุทธิ์ได้และทำให้คนที่มีจิตใจชั่วร้ายหวาดกลัวก็ได้ น้ำตาของมันสามารถรักษาบาดแผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือจะชาติไหนก็มองว่านกฟินิกซ์เนี่ยเกี่ยวกับความมงคลทุกประการเช่นนี้เองครับ เอาละครับ เรื่องราวของนกฟินิกซ์ก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนในแฟนเพจ Facebook เพื่อเห็นข้อความล่าสุดได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ